ลง ได้ป่ะ
You need a hand?
อู้ปลา
ปลาเยอะปลาเยอะ
เยอะปลาอะไรคะ
ปลานิลปลาช่อนปลา
ไม่
เยอะหลายๆพันนวลจันทร์อ่าใช่ป่ะ
อื้อหือ
Make sure you
You hold
jump in where she falls in, Nick.
ฝั่งนี้ดอกบัว
You alright? Do you want me to do it?
ขึ้นไหม ต้องล้วงต้องล้วงหน่อย
บัวทิ่มนะ
you you hold mommy you you hold my bag อย่าปล่อยแม่นะลูกนะ
หัวตักลงมา
ยอมนั่งคุกเข่าเลยเนี่ย
ไปเอาฝั่งนู้น
ตรงไหน
ริม
ฝั่งนู้น
คะ
ริมอ่ะ
มันจะชิดกว่าไง
อันนี้ริม
You're not able to get it?
No I I try to find something it's easily you know small one
Hmm.
แต่ล้วงไปถึงเงาอ่ะนะมันไม่ขึ้น
เห็นอยู่ค่ะแต่แต่เขาแน่น
แน่นหน่อย
แน่นค่ะ ต้องทำดูอันไหนที่แบบเขาเกิดใหม่อันเล็ก ๆ เพราะว่าอันนี้เขาบางทีเขาเกิดจากเม็ดบางอันเขาเกิดจากใบ อันนี้น่าจะได้ อุ๊ยอุ๊ยเห็นหัวเขาอยู่
No good?
It's very very hard
Very stuck.
ต้องให้ลูกดึงนะว่าลูกมีแรงหน่อย
ให้ลูกดึงอะ
You want me to try?
No I don't think you can do it เดี๋ยวเดี๋ยวทำหัก เดี๋ยวทำหักอุ๊ยคงไม่ออกอะอันเนี้ย
So all this time we thought she was talking about the go-karting from Nikki.
อ่าต้องต้อง ให้ลูกชายดึงอ่ะไม่มีแรง
She's been negotiating the plane.
Yeah.
You you want you want to try
You want me to?
Yeah but ครั้งก่อน I I I try one more time try one more time หาอันเขินๆน่ะ
อันที่ที่มันตื้นๆอะเจ็บตื้น
โอ้โหไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะเนี่ย
ระวังไปรากมันเยอะอยู่แล้ว
อุ้ยเขาผสานกันผสานกัน
อ่า มันจะฐานไปทั่ว
คงไม่ออกอ่ะ Yeah I get it but I don't think they <laughs> You not hold me I got I got to go
แน่นนะแน่น
อ้าว
Success?
นี่ได้แล้ว
Is that what you wanted?
ได้แล้วค่ะ yes เกิดแน่อันนี้เกิดแน่
เออเอาบัวไปปลูกในกระถาง
ใส่กระถางหน้าบ้านใส่กระถางหน้าบ้าน ได้แล้วดอก
อ่าเงามัน
นี่ค่ะได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ ได้แล้วขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันแพร่ไป
คนคนบ้าต้นไม้เห็นอะไรกัน
แดงสีแดงกำลังคืนมาแต่ว่าอันนี้จะอันนี้จะย้อยลงย้อยลง
อัดลูกได้เลย